8 สิ่งมีชีวิตที่สามารถล่วงรู้การเกิดหายนะในอนาคตได้ 1. นกแก้วแถบปีกทอง นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียค้นพบว่ามันสามารถรับรู้ถึงหายนะของพายุทอร์นาโดล่วงหน้าได้ แม้ขณะนั้นสภาพแวดล้อมยังคงปกติอยู่ ซึ่งจากการทำการสังเกตพฤติกรรมอันน่าทึ่งของมัน ก็ได้พบว่า 24 ชั่วโมงก่อนที่พายุทอร์นาโดจะถล่ม เจ้านกก็ได้รีบบินหนีออกจากรังของมันไปหมดแล้ว 2. สุนัข สุนัขสามารถตรวจสอบพบอาการโรคมะเร็งต่อมลูกหมากได้แม่นยำถึง 98% จากการดมกลิ่นนั่นเอง โดยในจมูกของสุนัขประกอบไปด้วยเซลล์ถึง 200 ล้านเซลล์ โดยที่มนุษย์มีเพียงแค่ 5 ล้านเซลล์เท่านั้น และที่เจ๋งมากกว่านั้นคือ จมูกของมันสามารถรับรู้ได้ถึงระดับน้ำตาลในเลือดในตัวคน ผ่านกลิ่นเหงื่อและลมหายใจ ซึ่งจะช่วยพบอาการของโรคเบาหวานได้อีกด้วย 3. แมว แมวสามารถรู้การเกิดแผ่นดินไหวล่วงหน้า จากการศึกษาพบว่าก่อนหน้าที่จะเกิดแผ่นดินไหว 6 วัน มันจะมีพฤติกรรมแปลกๆ จะกระสับกระส่ายและอยู่ไม่นิ่งจนผิดสังเกต ซึ่งนักวิจัยได้ตั้งสมมติฐานว่าอาจเป็นเพราะแมวมีช่วงของการได้ยินกว้างกว่ามนุษย์ และอาจจะสามารถพบความผิดปกติของความดันบรรยากาศและแรงโน้มถ่วงได้ 4. วัว วัวก็ทำนายการเกิดแผ่นดินไหวได้ จากการทดลองของนักวิจัยพบว่าก่อนเกิดแผ่นดินไหว 6 วัน วัวจะผลิตน้ำนมออกมาน้อยผิดปกติ และจะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปอีก 4 วัน 5. ผึ้ง ผึ้งมีความชาญฉลาด เรียนรู้ได้เร็ว มีระบบประสาทที่ว่องไว เป็นนักอุตุนิยมวิทยาที่แม่นยำ สามารถรู้ล่วงหน้าถึงการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศ เช่น มีลมพายุ ฝนตกฟ้าคะนอง ไฟป่า หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ การที่ผึ้งมีความอ่อนไหวต่อสภาพแวดล้อมนี้เอง ทำให้เราสามารถนำผึ้งมาเป็นตัวชี้วัดการเปลี่ยนแปลง หรือความผิดปกติของสภาพแวดล้อมที่มนุษย์อาศัยอยู่ เท่ากับเป็นสัญญาณเตือนภัยให้กับเรานั่นเอง 6. แมลงเต่าทอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นแมลงเต่าทองอยู่รวมกัน เชื่อได้เลยว่าวันนั้นอากาศจะร้อนสุดๆ เพราะการที่พวกมันรวมตัวกันก็เพื่อเก็บรักษาความชุ่มชื้นในตัว และป้องกันการถูกตากแห้งจากอากาศร้อน 7. ฉลาม แม้จะอยู่ใต้ผิวน้ำ แต่ฉลามก็สามารถทำนายการเกิดพายุได้ โดยรับรู้ได้จากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในน้ำอย่างรวดเร็ว และเรายังสามารถทำนายตำแหน่งที่พายุจะก่อตัวได้จากการสังเกตการเคลื่อนที่ของฉลาม 8. แมลงวันทอง เห็นตัวเล็กๆแบบนี้จะเชื่อหรือไม่ว่ามันสามารถตรวจหาโรคมะเร็งได้ จากการดมกลิ่นเช่นเดียวกับสุนัขนั่นเอง จากการทดลองของนักวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยคอนสแตนซ์ พบว่าแมลงวันทองสามารถตรวจพบมะเร็งเต้านม และอาจจะตรวจเจอมะเร็งชนิดอื่นๆได้อีกด้วย